สวัสดีค่ะครูหนึ่งค่ะสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะคะยังเป็นสมุดแบบฝึกทักษะเล่มเดิมอยู่นะคะอ่านักเรียนนะคะเปิดมาหน้าที่ห้าเลยค่ะจะเป็นการเขียนเลขไทยหนึ่งถึงสามสิบค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเขียนเลขไทยค่ะหนึ่งถึงสามสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะยังเขียนเลขไม่ถูกต้องนะคะว่าสิบเอ็ด สิบสองมีเลขอะไรบ้างลองนับดูนะคะลองนับตามครูหนึ่งดูอ่าอย่างเช่น สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่มีหนึ่งกับ สี่ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า สิบหกมีหนึ่งกับ หกค่ะ สิบเจ็ด มีหนึ่งกับ เจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้ามีหนึ่งกับ เก้า ยี่สิบมีสองกับ ศูนย์ค่ะ ยี่สิบเอ็ดมีสองกับ หนึ่งวิธีการนับแบบนี้นะคะจะทำให้เด็กจำไวขึ้นนะคะ ยี่สิบสองมีสอง กับ สอง อ่าขออนุญาตลบค่ะ อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองมีสองกับสอง ยี่สิบสามมีสองกับสาม ยี่สิบสี่มีสองกับ สี่ ยี่สิบห้ามีสองกับห้า ยี่สิบหกมีสองกับ หก ยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ด ยี่สิบแปดมีสองกับ แปด อ่า ยี่สิบเก้ามีสอง กับเก้า ตัวสุดท้ายค่ะสามสิบมีสามกับศูนย์ค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะด้านล่างนะคะเป็นการทบทวนเรขาคณิตค่ะ ของรูปทรงวงกลมสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมนะคะโดยการให้เด็กๆนะคะลากเส้นต่อรูปภาพให้สมบูรณ์นี่ค่ะ เขาจะให้ภาพมานะคะเป็นรูปวงกลมแต่ยังมีเส้นที่ขาดอยู่ให้เด็กๆลากเส้นต่อกันให้สมบูรณ์ค่ะภาพแรกเลยค่ะวงกลมก่อนนะคะอ่าลากไป ของครูก็จะไม่ค่อยตรงนะคะพอดีเป็นการบังคับที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่เด็กๆสามารถเขียนให้ตรงได้เลย ภาพที่สองค่ะสามเหลี่ยม ภาพที่สามค่ะสี่เหลี่ยม เมื่อเด็กๆนะคะลากเส้นสมบูรณ์แล้วนะคะก็ให้เลือกระบายสีนะคะตามที่ตัวเองสนใจเลยค่ะว่าอยากได้สีอะไร แล้วเราก็มาดูหน้าที่หกกันต่อค่ะ ทำหน้าที่หกกันต่อเลยนะ หน้าที่หกนะคะเป็นการทบทวนการบวกเลขผลลัพธ์ไม่เกินสิบง่ายมากเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องหมายบวกนะคะ วิธีการบวกเลข ง่ายมากแบบนี้อ่ะเรามานับกันเลยค่ะ นับอันไหนไปแล้วก็ขีดทับไปเลยนะคะจะได้รู้ว่านับไปแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม นับต่อจากด้านหลังบวกก็คือการเอารวมกันเราก็นับต่อได้เลยค่ะสามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ดได้เจ็ดก็ใส่เลขเจ็ดค่ะ ช่องต่อไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้แปดก็ใส่เลขแปดค่ะ ช่องต่อไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าใส่เจ็ด ช่องต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าบวกกันได้เก้าก็ใส่เลขเก้าลงไป ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นการบวกเลข เป็นจำนวนนะคะเมื่อกี้บวกจากภาพอันนี้บวกจากตัวเลขเป็นจำนวนหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ เอาเลขมากนะคะไว้ในใจชูเลขน้อยแล้วนับต่อค่ะสองแล้ว สามได้สามก็ใส่เลขสามค่ะ อ่า ด้านล่างค่ะสองบวกสามได้เท่าไหร่เอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วสามแล้วสี่ห้าได้ห้าก็ใส่ห้าลงไปค่ะ หกบวกสองค่ะหกไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วหกแล้วเจ็ดแปดใส่แปด ข้อต่อไปสองบวกห้าค่ะเอาห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วห้าแล้วหกเจ็ดได้เจ็ดก็ใส่เจ็ดค่ะ สามบวกสามเอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาสามนิ้วนับต่อสามแล้วสี่ห้าหกได้หกค่ะใส่หก หกบวกสี่เอาหกไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วนับต่อจากหก หกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าได้สิบใส่สิบค่ะมีหนึ่งกับศูนย์อ่าต่อไปด้านหลังค่ะสองบวกศูนย์ค่ะสองไม่มีศูนย์ไม่มีค่าเพราะฉะนั้นสองบวกศูนย์ก็ได้สอง สี่บวกสองค่ะเอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อค่ะสี่แล้ว ห้า หกอ่าใส่หกค่ะ ต่อไปค่ะห้าบวกสี่ ห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วค่ะห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าค่ะได้เก้า อ่า ต่อไปค่ะสองบวกเจ็ดเอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อเจ็ดแล้วแปดเก้า ได้เก้าค่ะ ข้อต่อไปค่ะสี่บวกสี่เอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วค่ะนับต่อค่ะสี่แล้วห้าหกเจ็ดแปดค่ะได้แปดนะคะเด็กๆก็ใส่เลขแปดลงไป ข้อสุดท้ายค่ะห้าบวกห้าเอาห้าไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้วนับต่อจากห้าค่ะห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบค่ะ เด็กๆก็ใส่สิบลงไป อ่าเสร็จแล้วค่ะเป็นการบวกเลขที่ง่ายมากค่ะเพราะเป็นพื้นฐานของเด็กๆอยู่แล้วครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้ค่ะแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในวันหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ